โอเค สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาทำ นี่นะครับ น้ำเต้าดูดซับร้อยปีนะครับ เพิ่งปลุกเสกวันนี้นะครับ สดๆร้อนๆ จำนวนการสร้างน้อยมากครับผม นี่วันนี้เราก็จะพามาส่องน้ำเต้าดูดซับกันครับ นี่ครับซีลเดิมหมดเลยนะ เพิ่งปลุกเสกเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับ เป็นรายการลุ้นเนื้อ จาก ก็จะเป็นคล้ายๆหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาแกะ ให้ดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับจะเป็น นี่จะเป็นรายการแถมยกลังนะครับผม ส่วนในลังนี้จะเป็นรายการลุ้นเนื้อนะครับผม นี่ก็มาเดี๋ยวแกะให้ดูกันเลยครับสักสองสามองค์กันแล้วกันครับ ก็ อันนี้ราคาก็รุนแรงมากเลยนะครับ เพราะว่าปกติทั่วๆไปที่หลวงพ่อสดจะหลวงพ่อสดนี่จะแพงมากนะครับ นี่เดี๋ยวแกะกันให้ดูยังไม่เคยแกะเลยนะครับ นี่แอดมินก็ นี่นะครับดูกล่องครับสวยมากเป็นเต้าดูดซับร้อยปีรุ่นแรกครับ สร้างน้อยด้วยครับ ประเด็นคือสร้างน้อยด้วยนะครับ อืม อันนี้เพิ่งกลับมาจากวัดเลยนะครับสดๆร้อนๆเพิ่งไปรับน้ำเต้ากลับมาครับ มียอดกับเขาอยู่หนึ่งลังนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่นะครับ สร้างน้อยนะครับจำนวนการสร้างถ้าเปรียบเทียบกับพระเหรียญนะครับ น้อยมากๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวจะส่องกันให้ดูเลยครับ นี่จะส่องกันให้ดูเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะดึงออกมาเลยนะ นี่เนาะสวยมากเลยเนาะ นี่ นี่ อันนี้ก็ขายกันอยู่ลุ้นละแปดร้อยนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าสร้างน้อยลุ้นสีนะครับลุ้นภาพในน้ำเต้าด้วยครับ ก็ว่าในน้ำเต้ามีภาพแล้วส่องเข้าไปจะสยายครับโอ้โหรูปนี้ น่าจะแพงอยู่นะครับเดี๋ยวไม่รู้ว่าในรูปจะดูได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวดูว่า โอ้มองไม่เห็นนะครับ นี่นะครับน้ำเต้าดูดซับร้อยปีรุ่นแรก ลุ้นแหมเงินนะครับแหมทองคำนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแหมชุบทองแต่เลือดได้รายการอยู่ในรายการลุ้นนะครับอยู่ในซีนะครับแอดมินเพิ่งเปิดรังนะครับตอนนี้ นี่นะครับยันนูนนะครับ ในน้ำเต้านี่มีภาพด้วยนะครับ นี่ในน้ำเต้าเนี่ยมีภาพนะครับในนี้มีมีภาพด้วย ถ้าส่องเข้าไปไม่รู้นะวิธีดูเขาดูกันยังไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะลองเดี๋ยวจะลองเดี๋ยวจะลอง จะลองจะลองพยายามจะส่องให้ดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน โอ้โหดูยากจริงๆเหมือนหลวงพ่อสดวัดปากน้ำอ่ะอารมณ์เดียวกับประมาณนั้นนะครับส่องเข้าไปแล้วข้างในจะมีภาพหลวงปู่เป็นการลุ้นภาพอีกทีนึงลุ้นสี แล้วแต่ว่าสีไหนรุนแรงสีไหนเบา นี่นะครับสวยงามนะครับ รุ่นแรกนะครับสร้างน้อยครับสร้างน้อยจริงๆครับไม่ได้สร้างแบบไม่ได้พูดแต่น้อยสร้างน้อยครับและเป็นรุ่นแรกที่สร้างน้อยมาก ดูครับมีห่วงให้ครับนี่ หลังนะครับมีภาพนะครับต้องเข้าไปข้างในครับแต่ต้อง เป็นการลุ้นภาพอีกทีครับมีหลายภาพมากครับไม่รู้ว่ามีกี่ภาพครับนี่อันนี้ก็ลุ้นภาพอีกทีครับนี่จะเป็นชุดสมนาคุณแถมยกลังนะครับ นี่นะครับ นี่นี่จะเป็นชุดสมนาคุณแถมยกลังส่วนรายการลุ้นนี่จะลุ้นแหมเงินนะครับลุ้นแหมเงินลุ้นแหมทองคำนะครับรายการลุ้นเนื้อนะครับมีไม่เยอะนะครับผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวหมดนะครับวันนี้ลงให้คือทีเดียวคือหมดเลยลุ้นสีมีสีฟ้าสีชมพูสีขาวสีเหลือง อ่า สีเขียว นี่ครับสวยงามนะครับน้ำเต้าดูดซับรุ่นแรกนะครับสร้างน้อย ให้ไวนะครับให้ไวนะครับไม่ได้มีเยอะนะครับวันนี้ก็แค่นี้พอครับผมไม่ไม่มีอะไรมาพูดมากครับเพราะว่าพูดตรงๆเลยวันนี้มาแบ่งปันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวแอดมินก็จะไปลงขายในกลุ่มแล้วครับตอนนี้ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขายยากครับรุ่นนี้น่าจะขายง่ายครับแต่ราคารุ่นหนึ่งก็ตอนนี้ก็มีไปกันราคาที่แปดร้อยแล้วครับล่าสุดนะครับ ในเพจใหญ่ นี่นะครับตูมันได้เห็นชัดๆเลยเป็นไงครับ ส่องเข้าไปจริงๆเป็นภาพนะครับเนี่ยแต่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแอดมินทำให้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บ เวลาแป๊บอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนะครับรอแป๊บ ปึ๊บโอเคเดี๋ยวแอดมินส่งให้นะ เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่รู้นะว่าจะเห็นหรือเปล่านี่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  จริงๆถ้าเอาตาส่องมันจะง่ายมากเลยครับแต่ตอนนี้มันคือประเด็นคือมัน มันยากมากเลยนี่อาจจะมีภาพหลวงปู่ให้เรามองนะ ไม่รู้ว่าใช้วิธีมองกันยังไงมองยากจริงๆแต่ข้างในมีภาพแน่นอนนะ อารมณ์เหมือนหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะลองไปดูรีวิวได้เลย นี่นะครับสวยงามนะครับ นี่ไม่ต้องผ่านกล้องไม่ต้องผ่านอะไรนะครับนี่ดูงานนะครับสวยงามนะครับ ลูกก็ไม่ใช่เล็กนะครับลูกก็สวยดีครับ นี่ตอนนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับไม่ได้มีเยอะนะครับรายการลุ้นนะครับซีนเดิมเพิ่งเปิดหลังเลยครับ นี่ก็จะเป็นชุด หายแป๊บนึงนะโอ้โหเละเทะไปหมดเลยวันนี้ โอเค นี่ก็จะเป็นชุด นี่ก็จะเป็นชุด ชุดแถมยกลังอ่า นี่จะเป็นเงินทองล่างกับชุดแถมยกลังนะครับวันนี้ก็ นี่มีน้ำเต้ามา แบ่งปันนะครับ ใครยังไม่มีก็ติดต่อได้นะแต่แอดมินไม่น่าจะขายนานนะครับในเพจน่าจะขายแป๊บเดียวหมดนะครับลังหนึ่ง ก็ถ้าไงเดี๋ยวจะลงคลิปไว้ก่อนเลยแล้วกันถ้าใครมีอะไรก็ติดต่อมาแล้วกันครับขอบคุณมากครับผม